ปัญหาที่คนไม่มีเวลานะครับมาทำอาหารเช้าทุกวันนะครับทำให้กลุ่มสินค้ากลุ่มหนึ่งเป็นสินค้าที่ค่อนข้างยอดฮิตไอสินค้ายอดฮิตอาหารเช้าถ้าคนทั่วไปกินหมูปิ้งข้าวเหนียวใช่ไหมมาดาม
ใช่
เราก็มีอีกอันหนึ่งก็คือตัว breakfast cereal ครับกินง่ายๆใส่นมแล้วกินได้เลยเรานำเข้ามาจากหลายที่มากนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากอเมริกาอเมริกานี่บินกี่ชั่วโมงนะ24 ชั่วโมง
อ่าค่ะ
คือขนาดบินยัง24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเวลาเราเข้าเนี่ยเราเข้ามาอย่างไกลเลยแล้วเอาเข้ามาจำนวนหนึ่งนะครับรสชาติมันก็มีหลากหลายมีหลายแบบมากนะแต่ว่าวันนี้ผมจะเลือกตัวนี้นี่ลองดู
นอกจากมีประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการแล้วเนี่ยบอส
ผมไม่อยากพูดโภชนาการนะ
<laughs> อ่ะ Cereal ใครกินบอสค่ะ
Cereal ผมว่าเด็กเด็กส่วนใหญ่เนี่ยอาหารเช้ากินยากมากพวก Cereal หรือว่า Cereal ตอนเช้าเนี่ยมันจะต้องเลือกหลายรูปแบบมากและเด็กๆเนี่ยจะชอบอะไรที่เป็นแบบเป็นรูปนู่นรูปนี่รูปการ์ตูนนั่งรูปสีสันหรืออะไรเป็นช็อกโกแลตที่นี่เรามีก็เดี๋ยวจะกินละจะเล่นอะไรอีกัน
เปล่าให้ชิมไงให้บอสชิม
ชิ้นนี้เลยเหรอ
นี่เอ้ยไม่ใช่สิช้อนช้อนไปไหนช้อนที่จริงๆมันไม่ต้องจำใช้ช้อนก็ได้นะหยิบทานได้เลย
อืม
เกินไป
ฮะ อันนี้ลูกค้าผมชอบมันก็มีช็อกโกแลต
ยังไงคะ อ่ะคุณผู้ชมอาจงงว่าบอสกำลังทานอะไรอยู่
มา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าขายดี
ขนมริวส์ค่ะ
หรอ
ใช่ทำมาจากอันนี้เลยอ่ะถ้าแบบเด็กๆชอบรูปร่างหลายแบบนี่ตัวนี้
บอกเลย สุดยอดแห่ง popular ที่ผมเลือกมาทั้งหมดนี่คือสุดฮอตสุด popular ทั้งหมดนะแต่ตัวเนี้ยขายดีมากเนี่ยมันจะมีสีสันสีสันเนี่ยไม่รู้เด็กๆชอบเหลือเกินอร่อยเหมือนกันนะครับมันก็คนละสไตล์กับตัวเมื่อกี้ จริงๆมันมีมากกว่านี้มากเลยนะเพราะว่าผมอยากจะช่วยประหยัดเวลาที่ผมเลือกมาให้เลยว่าถ้าคนอยากกินแนวช็อกโกแลตนะก็คืออันแรกแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้โอริโอไม่ต้องบอกเลย ง่ายเลยตัวเนี้ย
Oreo Cereal. Am I dreaming?
I don't know, but you're the next speaker.
The next what?
แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นกิวเขาเรียกว่าอะไรนะคอเลสเตอรอลน้อยหน่อย ทุกตัวคอเลสเตอรอลน้อยนะแต่นี่มันแค่เขียนว่า low cholesterol แค่นั้นเองทำจาก whole grain oat นะครับถ้าเข้าไปในซูเปอร์หรือเข้าไปที่ shop.villamarket.com เนี่ยมันจะมีสินค้าเป็นหลากหลายร้อยตัวผมก็เลยคัดมาให้ก่อนว่าเวลาคนที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยทานหรือเคยทานแล้วและอยากจะเลือกสินค้าตัวอื่นผมว่า5ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ประหยัดเวลาทุกคนไปได้มากนะครับ
นี่ตัวนี้ใครชอบทานที่แบบมีมัชเมลโล่แล้วก็แบบแยกเป็นชิ้นๆพกไปแบบที่โรงเรียน
ตัวนี้นะเราขายมาประมาณเกือบ20 ปีแล้วนะเป็น Rice Krispies นะตัวนี้เป็นตัวที่สุดยอดแห่งมหาฮิตใครหาไม่เจอนะ search ในนี้ใน shop Villa Market นะแล้วรีบสั่งเด็กๆชอบมาก เอาจริงแต่ก่อนชอบกินมากเลย นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เลย ตอนเช้านะวางให้เด็กนะแล้วก็นมกล่องหนึ่งจบ
แบบพกใส่กระเป๋าไปโรงเรียนเนาะบอลเนาะ
ใช่คืออันนี้แบบทั้งไม่อยากจะพูด นี่ สุดปัง เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีไม่อร่อยอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้กินนาน
อยากชิม
นะ ไม่สองจริงๆคลิปตัว Cereal เนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะครับเมื่อประมาณปีหนึ่งได้ไหม
ใช่ใช่
รอบนั้นสินค้าจะเยอะรอบนี้เนี่ยผมคัดลงมาให้เพื่อให้คนเนี่ยเลือกง่ายขึ้นถ้าอยากจะซื้อเข้าไปที่ shop Villa Market หรือไปที่ Villa Market ทุกสาขาอ้ออย่าลืม กด subscribe YouTube Facebook IG TikTok ของ Villa ด้วยครับสวัสดีครับ